เด็ดบ้านเราไม่ได้จา่ายค่าเทอมก็ยังไม่ได้จา่ายลืมปะเนี่ยเป็นหนี้เจ๊นะเท่าไหร่สองแสนพี่ตั๊กระบบเป็นแม่ตุ้มนะคะเป็นแม่ของน้องนายแล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องอมเล็ตด้วยในเรื่องเจ้า สำเร็จนะคะรับบทเป็นมานีค่ะเป็นน้องสาวของพี่นายแล้วก็เป็นลูกของแม่ตักนั่นเองค่ะมแม่เอาหนี้เก่าไปปกกหนี้ใหม่บ้านเราต้องโดนยึดแน่เลยพี่มีอยอมให้ใครมายึดบ้านได้หรอกนี่พี่ตักเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวปกกักปะเป็นทีขยี้ขุกแกงอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคุณแม่ที่แบบว่าแสบมากหาแต่เรื่องหาแต่ราวมาให้ลูกให้ตีปวดปปปหัวประมาณแบบนี้เราก็หาเรื่อง<ร>แลไม่ใช่เหรอเรารเราติดค่าเทอมเราไม่มีค่าเทอมแ,แล้วเราดัานไปใช้เน็ตของคนข้างบ้านไปแบบมีปัญหากับคนข้างบ้านด้วยค่ะเจ้านี้ก็เป็น เป็นน้องสาวตัวแสบของมานะ <c oughs> นี่สิ้นก็เยอะไปสมัครงานเขาก็ไม่รับแล้วนี่มึงจะไปทําอะไรต่อวะตอนนี้อะไรก็เอาหมาดอะ <c oughs> เป็นผู้ชายที่แบบทําได้ตั้งแต่สักเบ์ยันเรือล็อลกอะคือสารพัดอาชีพมานะทําได้ทุกอย่างจริงๆสมมติที่เขาเป็นมานะแมนอะเขาต้องดูแลทั้งแม่ <c oughs> ทั้งลูกแล้วก็ <c oughs> ไม่มีลูกไม่ดิดูแลทั้งแม่ทั้งน้อง <c oughs> ดูแลทั้งแม่ทั้งน้องค่ะแล้วเขาแบบไม่ได้ช่วยแค่ครอบครัวอย่างเดียวแต่เขาช่วยแบบคนอื่นด้วยด้วยมานะแมนมากเลยค่ะสมชื่ออะ น้องนายเป็นเ็กที่โคตรน่ารักเลยนอนลูกเนาะในกล้องถ่ายอ่ะเขาแบบน่ารักกับทุกคนมากๆเลยแล้วน้องนายอ่ะเท่าที่เราเห็นผลงานเขาเนาะเขาอาจจะอยู่ในบทบาทที่แบบว่าอาจจะดูเคร่งขรึมบทที่แบบซีเรียสเครียดอะไรเงี้ยพี่รู้เลยว่านายอยากได้ลองเปลี่ยนแบบบริบทตัวเองแบบการเล่นแบบว่าคอมเมดี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยนายทําเราตะลึงมากเลยนะเราคิดไม่ถึงเลยอ่ะนายชีกกฎเลยอนาย กดดันแล้วแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะวันแรกใช่ไหมคะคือพอเจอแม่ตั๊กเนี่ยแม่รีบแบบเข้ามากอดแล้วเข้ามาคุยด้วยเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบหนูแบบผ่อนคลายลงมาเยอะมากค่ะคะเปน่ดีจริงเขาอีหล่เนี่ยแม่จริงๆแล้วคือต้องบอกว่าได้เจอออมเล็ตครั้งแรกเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกของลูกใช่ไหม แต่เขาบอกเขาตื่นเต้นเขาอยู่นอย่างนี้แต่เรากลับไม่เห็นอาการที่แบบว่าอมเมริดพูดมาเลยเขาดูชิลดูเป็นมืออาชีพมากเลยเน้องเก็บอาการประหม่าเก็บอาการตื่นเต้นเก่งมากขอชมเลยเป็นเด็กที่น่ารักน่ารักมากๆคนหนึ่งเลยฉันคิดว่าพี่โคตรสู้ชีวิตเลยละ่ะบางทีมันก็เหมือนมีอะไรสู้กลับใช่ไหมตอนนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจมันแย่มากๆเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วพี่เลยรู้สึกว่าโอ้โหคนไทยต้องโคตรสู้ชีวิตเลยต้องช่วยเหลือตัวเองมากๆเลยอะไรเงี้ยจำไว้นะคะว่าตน เป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปหวังพึ่งใครเราต้องยืนได้ด้วยเท้าตัวเองถ้าคนเราค่ะถ้าเรามีเป้าหมายมใช่ไหมคะหนูเชื่อว่าทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายได้ใช่มันอาจจะมีอุปสรรคระหว่าง,งทางแต่ว่าถ้าเราตั้งใจเราพยายามแล้วเราอย่าท้อใช่ไหมคะหนูเชื่อเลยว่าทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายได้คือเขาบอกว่ากําลังใจเป็นสิ่งที่สําคัญนะคะแต่จาไว้นะคะกาลังใจอย่าไปหวังกําลังใจจากคนอื่น กำลังใจจากตัวเราเองนี่แหละเราให้กําลังใจตัวเราเองนี่แหละถ้าเกิดคุณว่าเอ๊ะแล้วฉันจะหากําลังใจให้กับตัวเองอยังไงคุณแค่ซื้อบัตรค่ะแล้วคุณก็เข้าไปในโรงหนังเรื่องมานาแมนนะคะแล้วคุณก็ไปนั่งดูหนังเรื่องมานาแมนนั่นแหละเขาเรียกว่าคุณกําลังให้กําลังใจด้วยตัวคุณเองพอดูหนังเรื่องนี้ปุ๊บคุณก็จะมีกําลังใจดีๆที่จะสู้ชีวิตต่อไปใช่มานะแมนฝากด้วยนะคะ ฝากเวยนะคะวันที่8 <c oughs> สิงหาคมนี้ในโงรงภาพยนตร์เท่านั้นนายมานะคุณสมบัติขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลก <c oughs> นี่สิ้นก็เยอะไปสมัครงานเขาก็ไม่รับแล้วนี่มึงจะไปทําอะไรต่อวะตอนนี้อะไรก็เอาหมาดอะ